ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ออกซิเจนของผมด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่เกม Dragon Ball Legends อีกแล้วนะ ก็วันนี้นะครับ ตู้ใหม่เนี่ยเพิ่ง add เข้ามาล่าสุดเลยนะเดี๋ยวจะให้ดูความสามารถกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ไม่ได้มาแค่ตู้เดียวนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยวันที่หนึ่งนะครับ อ่าหนึ่งพฤษภาคมเนาะ จะมีตู้ที่เรียกว่า อ่า ตู้โกพิกหรืออะไรเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้แล้ว แต่มันคือตู้ที่ทุกคนเนี่ยโหวตเลือกกันมา มันมีไปโกฮัง อ่า มีโงกุนดังเมกเลเจนนะครับ แล้วก็ อ่าซูเปอร์ ไม่ใช่ซูเปอร์ดิ มันคือ สิบเจ็ด เอ็ม วี พี แล้วก็อีกตัวหนึ่งนี่ผมผมเบลอๆแล้วน่าจะเป็นอะไรวะจำตัวไม่ได้นะครับ อ่าว่ามีอีกตัวหนึ่งกัน นั่นแหละนะฮะ จะเป็นตู้ที่เลือกกันมานะครับ แล้วก็การันตี sparking ด้วย แต่ว่าผมไม่รู้ว่าผมจะสุ่มดีไหมอะนะ ก็วันนี้ก็จะอาจจะโดนตู้ปาเบดักสักนิดสักหน่อยนะฮะ เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ย ปาเบเป็นสีม่วงนะครับ แล้วก็มีเจ้าโงกุลตายเกิดเนี่ยที่ผมอยากได้นะ เพราะว่ามัน revival สีเขียวนั่นเองนะครับ ผมไม่มีตัวนี้ไง แล้วเกิดผมได้เพิ่มดาวโงกุลเด็ก จี ที เนี่ยมันก็จะ win-win กับผมด้วยนะ อ่า ตัวละครนี้นะครับนี่นะนับปลาของเราตายเกิดเป็นปลา vegeta นะครับผมมี unique gauge ทั้งคู่เลยนั่นเอง ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ามันก็ไม่ได้ว้าวซ่ามากจนเกินไป แต่ว่า มันพอได้อ่ะใช้คำว่าพอได้นะครับ ไม่ได้แย่จนเกินไปเนาะจากที่ผมอ่านความสามารถมาเนี่ยนับปะเนี่ยมันจะไม่ค่อยว้าวมาก แล้วก็ vegeta ก็ยังไม่ว้าวมากนะครับ แต่มัน มันก็โอเคมันดูดีนะ นี่คือ step ในการสุ่มเพชรนะครับ ก็จะเป็น สามร้อย ห้าร้อย เจ็ดร้อย พันหนึ่ง พันหนึ่งนะ ก็ ห้าสิบ เหรียญจะไปหวังแม่งเลยนะครับ อย่างน้อยตู้นี้เนี่ยก็มีอันนี้นะ เนี่ย แบบเออเนี่ยเหมือนอย่างนี้ยังดีนะครับห้าเหรียญแล้วแลกตั๋วการันตีหนึ่งใบไอ้เชี่ยไม่ใช่อย่างนั้นนะแม่งน่าเกลียดจัดเลยนะครับไม่รู้จะด่าไอ้นั่นยังไงแล้วโกดัก อันนี้เดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะ มาดูซัมมอยเองก่อนดีกว่าซัมมอย อ่ะมาดูข้างตู้นะผมว่าข้างตู้เนี่ยมีโงกุลนะครับเด็กเนาะ อ่ะ goku เดวอลนะครับถ้าผมได้มาผมก็โอเคนะ แล้วก็เจ้าเขาเรียกว่าอะไรป่าเบทั้งอ่าจีเลนก็ตัวดีนะครับทั้งก็ดีป่าเบแดงก็ใช้ได้นะครับ ปังนี่ไม่ไหวแต่บูล่าเนี่ยแจบเลยนะบูล่า จีเลนก็ดีนะครับสามารถก็ดีเนาะอ่ะก็ตัวนี้ก็เพิ่ง zenkai ไปด้วยนะครับ ปังแดงก็ดีอ่านี่ที่เหลือก็ตัวคอนเทนต์แล้วนะครับไม่ค่อยมีอะไรว้าวซ่ามากๆโดยวันนี้ผมจะทำการสุ่มสัก สามพันห้าร้อย พอนะผมกะจะสุ่มแค่วนรอบเดียวนะครับผมคิดว่าดวงผมน่าจะไหวอยู่นะกระตู้นี้เนี่ยไป let's go ขอพระเจ้าส่งบุญให้ผมด้วยนะฮะ <laughs> กูเกลือมาหลายตู้แล้วเนี่ย ขอหน่อยเถอะว่ะ มานี่ครับโอ้โห step แรกคือหน้าหนังกรีมาก่อนเลยนะฮะเอ้ยเงย มันมันทุเรศจังวะ อ่าไม่เป็นไรมันแค่สามตัวนะครับอย่าไปอย่าไปอะไรมากเพิ่มเสียงแป๊บนึง โอเคเลดพูนะครับ โอเคเสมอไปผมก็ไม่คาดหวังนะ คือผมอยากมี moment เหมือนในชาว Facebook บ้างอะที่แบบว่าสุ่มสามร้อยแล้วแม่งออกอะผมไม่เคยได้เลยนะเว้ยสุ่มสามร้อยออกเนี่ยเชี่ยมาห้าร้อยไป let's go แล้วก็ต้องมีคนถามนะครับตู้นี้สุ่มคุ้มดีไหมหรือว่าจะไปรอท้ายเดือนดีท้ายเดือนของเดือนหน้านะจะมีเขาเรียกว่าครบรอบมาอีเวนต์บึ้มๆคลือๆนะครับ ก็ถ้าอันนั้นเนี่ยผมมองว่ามันดีอยู่แล้วล่ะอีเวนต์มันดีแต่ beta เนี่ยดีมากไหมเนี่ยก็ภาวนาให้ผมสุ่มได้กันนะฮะเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันดีมากไหมผมให้ไว้หกเต็มสิบแล้วกันมันไม่ได้ว้าวมากไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับไป แต่ผมชอบที่ว่ามันเป็นป่าเบไงคือคนรักป่าเบมันข้ามยากแหละผมชอบป่าเบมากๆมาหนึ่ง เอาสองไป สามอันนี้ไม่ใช่ไม่สวยเลยเอา สี่เออ ห้าโอ้โหเฮ้ยเอ้ยแปดตาแปดตัวแรกกูก็เกลือซะละมาเดี๋ยวผมขออนุญาตดึง step ไปหนึ่งนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันเกลือแน่ถ้าไม่มี step อะไรเลยนี่นะฮะมันต้องแบบ step ล่างนิ้วอ่ะแล้วแบบบังเอิญปุ่มไปติดพอดีอะ get ไหมมันต้องแบบปุ๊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 บเอาเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เออ มา ดาวน์โหลดดิ้งหน่อยได้ไหมอ่ะ ดาวน์โหลดดิ้งนิดนึงดีไอ้เชี่ยดาวน์โหลดดิ้งกูหน่อย อู้แม่งเขียวจัดเลยว่ะคนดู ไอ้เชี่ยเอ้ยมันเขียวไปไหนอ่ะ อ่ะต่อยวินเว้ย ยิงตายไหม ฮึบโอ้โหปุ่มเล็กด้วย ซิลเวอร์พูลซูเปอร์ไซย่าเหรอ โดนมงกาเดสกา หนึ่งไป สองไปได้นับป่ามาแล้วนับป่าเวอร์ชันป่าเบไม่รัก อ่ะสี่แล้วอ่ะไป ห้าแล้วอ่ะไป หกแล้วอ่ะไป เจ็ดแล้วอ่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวย้อนกลับไปหน้าตู้หน่อยสิมันมันกี่เปอร์เซ็นต์กันนะทำไมมันได้ยากจังเลยนะ มันกี่เปอร์เซ็นต์นะนะปะ ศูนย์จุดห้าร้อยอ่ะนะปะไม่มีเพิ่มเปอร์เซ็นต์แล้วด้วย น้ำป่ากูรักมึงนะเนี่ย ผมลองมาเล่นมานะน้ำป่าเนี่ยมันตอนในตัวลองเล่นเนี่ยมันมันโชว์อะไรมากไม่ได้นะครับเพราะมันตายเกิดไม่ได้ไงคือมันต้องเอาไปตายต้องไปเล่นจริงๆนะครับถึงจะรู้ว่ามันเด่นแค่ไหนอะ ไม่เป็นไรหรอกยังไงวันหนึ่งเราต้องหาอยู่แล้วหาแม่งก็ตอนนี้แหละ let's go อืม คิดจะทำคอนเทนต์มันก็ต้องเกลือกันหน่อย let's go ให้กูเหอะ หุยอู้สวยสวยแต่ไม่มีดาวน์โหลดดิ้งอะ ถ้าเป็นดาวสีฟ้านี่คือแจ่มมาก ถ้าเป็นดาวสีฟ้านะ แต่นี่มันดาวเขียวคราจีอะมึงสู้กันให้ดาวแตกระเบิดโลกเลยก็ได้กูโอเคนะกู happy เด้อ โอ้โหมึงพูดทำไม goku คือตรงนี้ถ้า goku ไม่พูดแล้วป่าเบมาช่วยเนี่ยมีโอกาส แอล เอฟ ตกมากกว่าอีกนะครับมันการตีป่ะผมก็จะไม่ได้อ่ะหนึ่งตัวคูลเลอร์ไอ้เหี้ยเอ้ย สองอ่ะ สามอ่ะ สี่อ่ะ ห้าอ่ะโอ้โหมีปุ่ม skip โอ้โหหกอ่ะ เจ็ดเอา แปดไป เอาเก้า สิบโอ้โหปุ่ม skip อีกแล้ว ไอ้เหี้ยเกลือเลยเอาให้หมดเลยเนี่ย นับเคลื่อนไปตัว โอ้ โหเหี้ยเจ็ดดาวแดงเลยเนี่ยกู โอ้จีดโอ้จีด เอ้าไอ้นิ้วไปโดน อ้า ตัวเป็นเกลือทุกคนตัวมันไม่ใจดีกับผมเลยอะ โอ้โห ไม่มีอะไรเลยเหรอ เกมนี่กูไม่ได้สุ่มยี่สิบเพชรนะนี่กูสุ่มหนึ่งพันเด้อเกม ไอ้เหี้ยปุ่มเล็กด้วย แพ้อะไรอย่างนั้นอะโอ้โหเนี่ยคือแอนิเมชันนี้น่าเกลียดจัดเลยนะครับแม่งไม่แพ้ไม่อะไรเลยอย่างนี้ผมว่าฮีโร่แม่งล้วนสิบตัวเลยอ่ะสองละ สามละ สี่ผม skip เลยอ่ะผมไม่ดูละ นั่นไงโอ้โหไอ้เชี่ย อ้าว มึงบ้าไปแล้วอ่ะมึงบ้าปะเนี่ย มึงต้องล้อกูเล่นแน่ๆมึงจะบ้าไปแล้วเหรอ มึงบ้าปะเนี่ย ไอ้เชี่ยฮีโร่ล้วนสิบตัวเลยเหรอ เฮ้ยมันจะเกินปุยมุ้ยอ่ะ มึงไม่มีอะไรให้กูจริงดิ อุ้ยดาวฟ้าแต่มึงมาพอดลูกเดียวเลยนะ ไอ้หำรอดูนะครับ โอเคต่อย โอ้โหอย่างเชี่ยเลย โอเคเลสพูยิงให้มันตายเหอะ broly เออตายอย่างดีวะ อย่าให้กูลุ้นนักเลยเหนื่อยละ เพชรกูก็หาตั้งนานเนี่ย สองอ่ะ สามอ่ะ สี่โอ้โหปุ่ม skip อ่ะ โอ้สามารถห้าไม่อยากได้โอ้โหปุ่ม skip อีกแล้ว โอ้โหกุยต้าหกโอ้โหปุ่ม skip อีกแล้ว คือผมต้องการแค่ตัวใหม่นะ โอ้โห shit holy shit bro โอ้ยเหี้ยเกลือว่ะแม่ง แม่งโคตรเกลือเลยคนดู โอ้โห โอ้โหมันเกลือไม่ไหวอ่ะ เดี๋ยวขาดเจ็ดสิบเพชรด้วยเดี๋ยวผมอาจจะต้องเติมเจ็ดสิบเพชร อ่ะเดี๋ยวผมขอไปเติมสักครู่นึงผมมานะ โอเคนะฮะกลับมาแล้วนะครับนึกว่าจะตังค์ไม่พอแล้วสามสิบห้าบาทโอ้ยมา ให้มันครบครบห้าร้อยไป มา let's go กูไม่กดสตรงสเต็ปแล้วมาวัดใจเลย เฮ้ยให้มันออกหน่อยเหอะ แอล เอฟ อ่ะ โอ้ทำไมมัน pot มันน้อยจังเลยนะครับผมไม่ได้ห้า pot เลยอะ ดวงผมซวยขนาดนี้เลยเหรอวะ บางทีผมอาจจะไม่เหมาะเกมนี้แล้วก็ได้เลย <laughs> ไอ้เชี่ย ทำไมแอนิเมชันมันห่วยอย่างเงี้ย หนึ่งเอา เอาสองอ่ะ สามอ่ะ เอาสี่อ่ะโอ้โหห้าแม่งเอ้ย ผมไม่หวังการการันตีนะผมพูดใจนะครับถ้าดวงผมมันจะส้นตีนขนาดเนี้ย อ่ะมามามา มากดให้มันจบๆไปแล้วผมว่า อยากสุ่มเพิ่มนะจากใจนะแต่แบบ แม่งเกลือว่ะตู้แม่งเกลือนะตู้แม่งไม่รักผมเลยอะห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมึงมีอยู่จริงปะเนี่ยคือห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมึงมากกว่าไอตัวละครฮีโร่ไอสปาร์กิ้งโง่ๆอีกนะเกมมึงให้กูดีๆเหอะห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ เนี่ยห้าเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าอิงตาม rate นะ ผมต้องแม่งแบบว่าดวงดวงแบบ fucking god อะเข้าใจปะ ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยดูดิพวกนี้มันแค่ ศูนย์จุดห้าร้อย อะเข้าใจป่ะครับอันนี้มันมันวินเนี่ยชาวบ้านเขาว่าตามหลักวิทยาศาสตร์ของไอแซคนิวตันเนี่ยมันควรจะได้นะ ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมึงกดสักยี่สิบรอบอะกูควรได้แล้วหนึ่งตัวหรือเปล่าเอาไป เอาเอาหน่อย โอ้โหไอ้เชี่ย <laughs> อ้าว แอนิเมชันแม่งห่วยจัดเลยครับคุณดูผมไม่อยากกดแล้วอะ ไม่ใช่มันทุเรศเกินนะไม่กล้าให้ผมลุ้นเลยผมมือบังปุ่ม skip ไปแล้วกันนะผมไม่อยากดูอะ เย้ยเกลือว่ะ หูกาไว้ล่ะ แม่ง เฮ้ยถ้าใครจะสุ่มก็คิดดีๆนะครับ คิดดีๆคิดดีๆที่ทีนะ เหลืออยู่ยี่สิบเพชรเนี่ยคิดดีๆนะครับคิดดีๆดูเพชรผมไปนะ ไปก็ถ้าจะสุ่มก็พยายามเอานะครับแล้วเจอกัน part หน้าสวัสดีครับ